สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวัก ซึ่งตรงกับวันที่ 1 กันยายน 2568 พณท่านนายปีเตอร์ เปเลกินี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวัก กรุงบาติสลาวา ในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวัก ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์ และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสโลวัก มีความก้าวหน้ารุ่งเรือง สัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐสโลวัก ได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ความสัมพันธ์ฉันมิตรและความมุ่งมั่นร่วมกัน จะช่วยสร้างเสริมความพยายาม ในการกระชับความร่วมมือ โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุน และความร่วมมือทางวิชาการให้แน่นแฟ้น อันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประเทศ และประชาชนทั้งสองฝ่ายยิ่งขึ้นต่อไป ในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ซึ่งตรงกับวันที่ 1 กันยายน 2568 พณท่านนายชับคัต มีซีโยเยฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน กรุงทัชเคน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อความสุขสวัสดี และพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวอุซเบกิสถาน ไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอุซเบกิสถานในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้เจริญงอกงามอย่างรวดเร็วด้วยความร่วมมือกันในกิจการด้านการค้าการท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างเด่นชัดสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นร่วมกันอย่างเข้มแข็งในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเราทั้งสองข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความพยายามที่มีร่วมกันจะสร้างโอกาสและขยายขอบเขตความร่วมมือให้เพิ่มขึ้นอันจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา 8:55 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันทรงเปิดอาคารสธ.เป็นอาคารสูง 18 ชั้นเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2558 และปรับปรุงให้ทันสมัยเรื่อยมาได้รับพระราชทานนามอาคารภายใต้โครงการกองทุนสธ.เพื่อผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาและเพื่อเป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ต้นแบบด้านการดูแลผู้สูงวัยแบบบูรณาการครบวงจรป้องกันแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพในผู้สูงวัยรวมถึงฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายจิตใจเป็นแหล่งให้ความรู้แก่ผู้สูงวัยและผู้ดูแลอย่างเหมาะสมทั้งยังเป็นศูนย์การวิจัยที่ครอบคลุมศาสตร์ด้านการแพทย์และการสาธารณสุขสำหรับผู้สูงวัยโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสายลมแห่งพระกรุณาส่วนที่ 1 นิทรรศการพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยส่วนที่ 2 นิทรรศการ 8 คลินิกการรักษาดูแลผู้ป่วยสูงวัยเช่นคลินิกผู้สูงอายุสุขภาพดีคลินิกทันตกรรมผู้สูงอายุศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสันและกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อมส่วนที่ 3 เป็นวิดีทัศน์แสดงโครงการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษาเช่นโครงการตรวจคัดกรองสุขภาพตาผู้สูงอายุโครงการตรวจคัดกรองสุขภาพเชิงรุกโสตศอนาสิกในผู้สูงอายุโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคไข้หวัดใหญ่แก่ผู้สูงวัยโครงการออกกำลังเพื่อป้องกันภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย จากนั้นทอดพระเนตรศูนย์ออกกำลังกายอัจฉริยะผู้สูงวัยและศูนย์ออกกำลังกายผู้สูงวัยเพื่อการรักษาและฟื้นฟูด้วยกีฬาเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและฝึกการทรงตัวเพื่อป้องกันการหกล้มรวมถึงกระตุ้นสมองกระตุ้นอารมณ์และส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมแล้วทอดพระเนตรการขับร้องเพลงประสานเสียงเธอคือสายลมจากแพทย์พยาบาลและบุคลากรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและสาธิตการประกอบอาหารสำหรับผู้สูงวัยมีนักโภชนาการแนะนำการจัดอาหารเน้นสารอาหารครบถ้วนรสชาติไม่จัดและปรับให้เหมาะสมกับโรคประจำตัว ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางโครงสร้างประชากรและส่งผลกระทบต่อทุกมิติของสังคมไทยการที่จำนวนผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้สังคมไทยต้องเร่งปรับตัวเพื่อรองรับความต้องการด้านการดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่เหมาะสมกับผู้สูงวัย เวลา 14:06 น.เสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สงครามเหลืองทองคำประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สมชัยพงษ์จัญญากุลกรรมการและเลขานุการแผนกสัตวแพทยศาสตร์และรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์นฤพลคำพาคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนำนางสาวพรพิรุณชาวสวนงามผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกสัตวแพทยศาสตร์ประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาพยาธิจุลชีววิทยาทางสัตวแพทย์ณวิทยาลัยทางการแพทย์สัตวแพทย์และวิทยาศาสตร์ชีวภาพมหาวิทยาลัยกลาสโกว์สหราชอาณาจักร ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้เวลา 19:14 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารแบงคอกธนบุรีฮอลล์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเขตทวีวัฒนา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,595 คน ทั้งนี้มีบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสาธารณะ ซึ่งสภามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มีมติเอกฉันท์มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม 7 คน ในการนี้พระราชทานพระโอวาทมีความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ควรฝึกฝนพัฒนาตนให้เกิดทักษะการทำงานอย่างมีความสุข สามารถบูรณาการความรู้ให้สอดคล้องกับสภาพสังคม สิ่งแวดล้อม สู่ทิศทางการพัฒนาประเทศ และสามารถเข้าถึงตลาดแรงงาน มีความกล้าหาญเอาชนะความกลัวหรือสถานการณ์ที่มีความกดดัน มีวินัยต่อตนเอง และรู้หลักไตรสิกขามาดำเนินชีวิตแบบบูรณาการ อันได้แก่ 1. ศีล เป็นหลักการพัฒนาความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทางสังคม 2. สมาธิ เป็นหลักการพัฒนาจิตใจให้มีสมรรถภาพและประสิทธิภาพในการคิดพิจารณา 3. ปัญญา เป็นหลักการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ รู้จักสิ่งทั้งหลาย และสามารถแยกแยะ วิเคราะห์ สืบหาสาเหตุในสิ่งนั้นได้ชัดแจ้ง หากปฏิบัติได้ดังนี้แล้ว จะทำให้บรรลุถึงความสำเร็จต่อไปได้ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวรฉบับที่ 6 ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มาตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 และแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่า ทรงมีพระอาการแทรกซ้อน ด้วยการติดเชื้อที่รุนแรงในพระกระแสโลหิตในวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานเพิ่มเติมว่า พระอาการติดเชื้อโดยรวมดีขึ้น ความดันพระโลหิตคงที่ หลังจากได้หยุดถวายพระโอสถกระตุ้นความดันพระโลหิต คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะ เพื่อควบคุมการติดเชื้อ และยังต้องถวายเครื่องช่วยการทำงานของพระปัปผาสะหรือปอด และพระวักกะหรือไตอย่างต่อเนื่อง คณะแพทย์ยังต้องเฝ้าติดตามพระอาการและถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดทั้งนี้หากพบว่าพระอาการโดยรวมมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจะมีแถลงการในลำดับถัดไป จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายภารกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 116 ถุงซึ่งทรงบรรจุสิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กเป็นพิเศษต่างจากถุงพระราชทานทั่วไปประกอบด้วยตุ๊กตาผ้าห่มเป้อุ้มเด็กนมผงอาหารเด็กผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำลีฟองน้ำเช็ดตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและผลิตภัณฑ์ซักล้างสำหรับเด็กรวมทั้งสิ่งของจำเป็นสำหรับเด็กกับถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,000 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอแม่แจ่มณหอประชุมโรงเรียนปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ด้วยทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะครอบครัวเด็กแรกเกิดและเด็กเล็ก จังหวัดเชียงใหม่เกิดสถานการณ์อุทกภัยดินโคลนถล่มจากฝนตกสะสมต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคม 2568 ส่งผลให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม บ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจำนวน 4 ตำบล 15 หมู่บ้านรวม 759 ครัวเรือนเสียชีวิต 7 คนบาดเจ็บ 15 คนและสูญหาย 2 คนจังหวัดเชียงใหม่ได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและให้ราษฎรกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว จากนั้นองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรซึ่งเป็นผู้สูงอายุและประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจำนวน 5 ครอบครัว องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ณ หอประชุมโรงเรียนปางอุ๋ง โดยองคมนตรีกล่าวให้ทุกส่วนราชการ ยึดหลักการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปปฏิบัติใช้ให้ความช่วยเหลือราษฎรด้วยความรวดเร็วและทั่วถึง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะ อีกสักครู่พบกับคุณพิมพิมลและคุณวันวิสา ดิฉันวันชนกสังคเวชสวัสดีค่ะ